Toilet Defense อัปเดตใหม่แล้วนะน้องๆ ดูโคตรสวยพี่บอกเลยเป็นไง สวยปะ ดู map โห map สวยมากอะดูดิ นี่มี Endless Mode ด้วยนะ ไปเล่นกันได้เลยนะครับ มาใหม่นี่ Endless Mode แจกปีกนะ แต่วันนี้เราจะไม่มาสอน Endless นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นนี่ เราจะมาไม่ใช่เล่น เราจะมาเปิดนี่ เจ้านี่ครับกล่องปีใหม่ หนึ่งพัน กล่อง แต่เตรียมมาเกิน กล่องนี้เอาออกแล้วนะน้องๆ ไม่แจกแล้วนะครับผม ไม่สามารถแจกได้แล้วนะ ในร้านค้าก็ ไม่มีแล้ว เป็นกล่องที่ไม่มีแล้ว มาเปิดใหม่ คือตอนนี้ อ่า ตรงเปิดตอนเราแอนิเมชันเปิดกล่องเนาะเขาเปลี่ยนใหม่ด้วย เป็นเหมือนเกม Pet Sim เลย เหมือนกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด หนึ่งพัน กล่อง มาดูซิว่า จะได้ไหม จะได้ mythic ไหมน้องๆว่าได้กี่ตัว ไปลุยนะ ไม่พูดเยอะเนาะ ไปลุยเลย ไป ไปเลยนะ สิบกล่องแรก ปึ๊บ นี่สวยไหมสวยไหมแอนิเมชัน ดุบดับ ดุบดับ เป็นไง เป็นไง ปึ๊บ โอเค เกลือไป โอ้ย มันขึ้น ขึ้นข้างหลังด้วยอ่ะ ดูดิ อ๋อ มัน มันแอนิเมชันก่อนแล้วค่อยขึ้นใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงดีครับ หมุน หมุนวิบวับวิบวับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่ได้ เห็นเขาบอกว่า ตอน ตอน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่มันได้ของดีอ่ะ กล่องนั้นจะแบบขยายใหญ่อ่ะ ใช่ไหม แต่นี่ก็ <laughs> เกลือรัวๆ เกลือรัวๆ กี่กล่องแล้วนะ สี่สิบบ้านรอบนี้ เกลือรัวๆ มาหน่อยดี อันนี้ก็น่าจะเกลือ โหอย่างนี้คือรู้เฮ้ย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  เฮ้ยทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น มาเว้ย mythic ทำเป็นเล่น เฮ้ย กี่กล่องอ่ะ อุ้ย ออก ออกแล้วเหรอ เห็นน้องเห็นปะพอออก mythic มันจะแบบว่าตัวใหญ่ เราต้องหากล่องใหญ่ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้คือ ยังไง มีไหม มีไหม โอเคครับ โอเค ไป mythic mythic เฮ้ย เมื่อกี้ตอนแอนิเมชันมันออกมันสวยมากเลยนะ มันแบบมันลุ้นอะแบบเอ้ยได้แน่นอนนะ กล่องใหญ่แล้วนะ กล่องมันจะแบบอ่าใหญ่แล้วมันเหมือนจะ slow หน่อยป่ะใช่ป่ะ มันจะแบบหนืดๆอะมันจะหนืดๆว่าแบบเปิดช้าสุดอะไรประมาณเนี้ย โอเค กี่กล่องแล้วอ่ะจำไม่ได้อ่ะ กดอย่างเดียวเลย ปึ๊บ เป็นไง โอเคเฮ้ยแต่ถือว่า mythic มาไวนะ ไม่ใช่มาไวแล้วไปไวนะ mythic มาไวมาก เน่าอ่ะ โอเค โอโอเค มา เมื่อกี้มีแอปมีปัญหานิดนึงนะครับผม เปิดโอ้โหกล่องไปแฟนนู่นเลยไปแฟนนู่นเลยเฮ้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 ยยังไงยังไงครับ เอ้า เอ้าแล้ว slow ทำไม slow ทำไมนี้ ไอเราก็นึกว่าจะได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหนึกว่าใช่ไม่มี ยังไงครับ เปิดต่อเลย อ่าสิบกล่องไปครับ โอเค เอ้ยทำไมมันมันมีอันไหนเปิดเร็วอันไหนเปิดช้าเอ่ย <laughs> รู้สึกช่วงนี้เกลือรัวๆเกลือรัวๆน้องพี่บอกเลยว่าเกลือรัวๆโอเคครับ มีไหม ปึ๊บปึ๊บไม่มีเลยอ่ะไม่ออกเลยอ่ะออกตัวเดียวเองอ่ะ ออกตัวเดียวเอง ยังไงดี <laughs> แล้วก็เกลือ เฮ้ยเปิดไปกี่กล่องแล้วขอดูหน่อยได้ไหมครับแลแลแลรัวๆเลย เปิดไปกี่กล่องแล้วโอ้โห ไหนนะแดงมาตัวเดียวเองอ่ะ ไฟเวิร์กจ๋าขออีกสักสองตัวได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ขอดูมุมมุมใกล้ๆหน่อย เปิดสวยมากเลย ลุ้นไปลุ้นไป โอ้โหไม่ออกเลย ออกหน่อยสิครับ เฮ้ยเราเปิดเบิ้ลได้ไหมเราเปิดเบิ้ลเลยได้ไหม เดี๋ยวเซิร์ฟค้างใช่ไหมเดี๋ยวอย่าอย่าหาทำเลย โอเค เฮ้ยไม่ออกเลยนะเพราะออกยากมากเลยนะ ออกยากมากเลยอะ ทำไมแต่ตอนนี้กล่องออกไปแล้วนะครับน้องๆไม่มีให้ไม่หานะใครมีก็เอามาเปิดเล่นนะครับหรือว่าสะสมไว้ก็ได้นะครับกลายเป็นของแรนะครับตอนนี้ไม่มีนะนะ หาไม่ได้นะครับ โอเค ยังไงต่อเอา โอเคโอเค <laughs> ไม่ออกเลยทำไมมันเกลือแบบนี้ครับ กี่กล่องแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพันแล้วไหม เฮ้ยน่าจะเป็นสามร้อยแล้วไหม ปึ๊บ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  ไม่มีจริงเหรอ ดีนะยังออกมาอันนึง ไปไปต่อไปต่ออย่าไปเครียดอย่างน้อยเราคลิปนี้เราไม่เกลือแล้วเราได้ตัวหนึ่ง เราไม่เกลือ โอเค รัวๆไป ไอตัว firework นี่มัน ออกยากจริงๆ ไปได้ไหมเอ่ยไม่มีเลยอ่ะ ไปไปไป เฮ้ยเริ่มเครียดแล้วนะเริ่มเครียดแล้วนะพี่บอยนะ <laughs> เฮ้ยกี่กล่องแล้วเนี่ย กี่กล่องแล้วเนี่ยไม่ออกจริงเหรอจะหมดแล้วปะ จะหมดยัง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังมีให้ลุ้นอยู่โอเค โอเคมาเปิดตรงกลางๆบ้างปะ ไป ลุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค ไม่มาเลยอ่ะ เริ่มเครียดแล้วนะเนี่ยเริ่มเริ่มซีเรียสแล้วนะ เกลือเกลือไม่ใช่ออกออกแค่ตัวเดียวนะพันหนึ่งออกตัวเดียว แต่จากเปอร์เซ็นต์ที่พี่คิดมาก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะออกประมาณประมาณเนี้ยถ้าจากเปอร์เซ็นต์นะ แสดงว่าเรา อย่างน้อย อย่างน้อยก็ปลอบใจตัวเองป่ะ ปลอบใจตัวเอง อย่างน้อยก็หนึ่งกล่องวะ อย่างน้อยก็ไม่เกลืออะอย่างน้อยก็บอกเขาได้เว้ยว่าเปิดได้เองแล้วเว้ยหนึ่งกล่องเว้ย เฮ้ย น้องๆบอกน้องๆที่มาดูนี่คงบอกว่าพี่เค็มเต็มเลย แต่เหมือนกล่องมันว่าสุ่มสุ่มการกระจายไม่เหมือนกันนะ โอเคย้ายดีกว่าย้ายที่ตรงนี้ตรงนี้มุมอับแล้วพี่ว่ามุมไม่ดี ย้ายมาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มุมอับแล้ว มุมนั้นไม่ดีแล้วมาข้างบนเอ้ยมุมเวลาย้ายที่ใหม่แล้วสวยเนาะเห็นปะเป็นวงกลมอะ วงกลมแปดอันใช่ไหมครับเราแยกๆอีกสองฝั่งฝั่งละกล่อง โอเคครับ ดูซิว่าเราจะเกลือขนาดไหน ทำไมมันดวงขนาดนี้น้องครับอย่าเพิ่งเทรดนะครับ โอเค ไปต่อ ยาวไปยาวไป ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับใครก็ได้ช่วยพี่ด้วย ทำไมมันเกลือแบบนี้ ทำไมมันเกลือ โอ้ my god โอ้โหแล้วมีพยานด้วยนะ พยานรู้เห็นด้วยนะ <laughs> ว่าพี่เกลือมาก โหคือแบบไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะโหแล้วตัวนู้นไปทำอะไรข้างหลังนู้นเลยครับ อืมทำไมอ่ะ ทำไมสุ่มไม่ได้อ่ะ ทำไมเมื่อกี้สุ่มไม่ได้อ่ะ ขึ้นอะไรไม่ทันอ่าน โอเค ปึ๊บ โอ้โห คืออันเนี้ยต้องบอกนะว่ากล่องเนี้ย ถ้าไม่ได้ตัว mythic อ่ะแล้วไปได้ตัว rare เนี่ยคือไม่คุ้มเลยนะตัว rare คือไม่ดีเลยแบบไม่ดีเลย mythic ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ค่อนข้างหายากแล้วนะถ้าจำนวน mythic ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์อ่ะมีน้อยกว่าเชฟนะครับเป็นตัวที่ คิดว่าอนาคตอาจจะมีราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครเกมนี้หายากราคาแพงขึ้นอยู่กับจำนวนตัวละครเนาะอย่าง Corrupted กับ Engineer Spider ที วี เนี่ยจะมีตัวน้อยเนาะก็เลยราคาสูงอย่างตัวเนี้ย มีน้อยกว่าเชฟอีกพี่ว่าอนาคตอาจจะแพงกว่าเชฟนะครับ ลองดูนะกลายเป็นของ rare สะสมแต่ตอนนี้ บอกเลยว่า เค็มแต่ดีหรือเค็มไม่ดีมาก น้องอย่ามาหัวเราะพี่นะครับไม่ต้องหัวเราะนะ ไม่ออกเลยเหรอคือมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆมันตัวกี่เปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ คือแบบว่า แย่มากคือ อย่างน้อยขอสองตัวขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งพอใจเลยตอนเนี้ยพอพอใจเลย แบบว่าไม่เครียดนะ ตัวได้มาตัวแรกตัวเดียวนี่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเลยอ่ะอยากได้สักสองอ่ะ สองพี่ว่าก็ยังไม่คุ้มนะ จากจำนวนราคาตอนนี้เนาะ น่าจะต้องได้ประมาณสี่ด้วยซ้ำแต่ด้วยเปอร์เซ็นต์ของมันอ่ะ พี่ว่าก็ค่อนข้างเปิดยากแหละคนที่เปิดได้น้อยๆก็คือน้องดวงดีมากเลยนะครับผม โอเค <laughs> เกลือหมดจดไม่ได้ลุ้นเลย คือไม่ได้ลุ้นกล่องใหญ่เลยกล่องยืดกล่องยาวเลยอะ กล่องแบบแย่มาก ปึ๊บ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  แล้วนั่งแล้วตอนสุดท้ายต้องมานั่งขายด้วยนะ กดนิ้วหงิกเลย หนึ่งพัน ตัว อันนี้พี่สุ่มประมาณ หนึ่งพันสิบเก้า กล่องนะครับ พี่สุ่มไว้ จริงๆเอาเอากล่องไปขายนี่น่าจะได้ราคาดีกว่า <laughs> เอาตัว mythic ไปขายนะ โอเคบุบบับบุบบับ ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างไม่คุ้มนะครับถ้าใครคิดอยากจะลองเอาไปสุ่มเพื่อหากำไรพี่ว่าไม่คุ้มนะ แต่ถ้าสุ่มเอาสนุกอ่ะก็ก็ได้นะครับน้องๆเห็นไหมว่า มันเปิดยากเนาะมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะเห็นปะ ปึ๊บออกมาตัวเดียวเองนะตัวแรกๆเลยใช่ไหมแรกๆที่สุ่มไม่กี่กล่องอ่ะก็ออกเลยเนาะ หลังจากนั้นก็เงียบกิ๊บ เงียบกริบเลย พี่เงียบกริบเลย น่าจะเหลือถึงสักสักสามร้อยปะ ตอนนี้อุ้ยแต่เหลือเยอะอยู่นะยังยังมีลุ้นยังมีลุ้น ยังมีลุ้น ยังไม่ได้จบนะครับตอนนี้มีลุ้นไป หมุนติ้วๆเลย โอเค ชุบ มาขอหน่อยนะ เราใช้สูตรอะไรอ่ะมีสูตรไหม มีสูตรไหมครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า เหนื่อยจัด เหนื่อยจัด โอเค ไม่ออกเลย ไม่ได้ลุ้นกับเขาเลยลุ้นทีเดียวมามายืนข้างบนมั่ง ยืนข้างบน โอเคยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ เปิดจนเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หนึ่งพันกล่อง อื้อหือ มันจะเหนื่อยเกินไปแล้วน้องๆ ยังไงดี โอ้โห <laughs> ลุยไปรัวๆเงียบกิ๊บเลย ออกไหมครับออกหน่อยนะออกหน่อยนะ ดูดิดูดิ ไม่มีกล่องยืดเลยพี่อยากได้กล่องยืดอ่ะกล่องว่าได้ของดีอะไรอย่างเงี้ย มายืดมายืดมา ปุ๊บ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  เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตามกล่องเชฟไปเกลืออีกแล้ว ทำไมคนอื่นเขาเปิดกันกล่องของกล่องออกกันคนละตัวสองตัวเลยอ่ะ โอเค จังหวะเราสวยมากเลยพี่บอกเลยจังหวะพี่สวยจัด มีไหม โอ้โห แล้วคือกล่องเนี้ยมันไม่มีให้สุ่มแบบ legend หรืออ่าตัวอื่นเลยนะแบบ เป็นตัว epic เลยใช่ไหม epic หรือ rare นะพี่ลืมละ rare ป่ะ เออคือแบบมาถึงก็อ่อนเลยอะ ไม่อ่อนก็ก็เป็น mythic เลยอะคือแบบไม่คุ้มค่าเลย <laughs> ดูดิ ดูดิ อะไรอะ epic epic ทั้งไอ้ rare ทั้งนั้น โอเคน่าจะเหลือสักร้อยกล่องได้มั้งพี่ว่า ชุบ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  โอเคเหลือกี่กล่องเนี่ย อู้เหลือเยอะนะ เหลือเยอะเหลือเยอะพี่บอกเลยเหลือเยอะ โอเค ไป รัวๆเลย มาไหม ไม่มีเลยอ่ะไม่มีใกล้เคียงเลยอ่ะ ใกล้เคียงแบบว่าที่จะได้อ่ะ ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ ไปรัวๆเลยคราวนี้กดรัวๆไป โอ้โห คือมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไม ทำไมมันออกยากขนาดนี้ พี่ว่ายากเยอะเปิดเยอะนะหนึ่งพันกล่องเนี่ย โอเค เริ่ม เริ่ม เริ่มมาดีมากเลยนะเริ่มมานี่แบบว่าเฮ้ย มาไวจ้าแต่หลังจากนั้นก็หายไปเลยจ้า ขอหน่อยนะไลฟ์ไฟเวิร์ก โอเค น่าจะใกล้หมดแล้วเนาะ ได้ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยนะพี่ว่า โอเค ไปรัวๆเฮ้ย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 ปฏิโทมาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมื่อกี้ไม่ทันมองโอเคตัวที่สอง มาแล้วจ้า คลิปนี้ ไม่เกลือแล้วจ้าสองตัวแล้ว <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ไม่ทันมองนึกว่าไม่ได้นะ โอ้ โอเคสองตัว สองตัวถือว่าโอ้เว้นระยะไปนานมากนะครับกว่าจะออก โอเคคลิปนี้พี่มาสองตัวแล้วไป มุ่งเป้าตัวที่สาม ดูซิว่าจะมาไหมตัวที่สามโหพอเราแบบว่ารีบเปิดนะเปิดเร็วๆอ่ะออกเฉยเลยเห็นปะ ไม่ทันได้มองตอนมัน มันไอ้นี่เลยคิดว่าไม่ออกนะกล่องเมื่อกี้ โอเค มีไหมมีไหม ตอนมันเปิดน่าจะแบบว่ามีแสงนะ โอเคครับสองตัวแล้วสองตัวแล้ว ตัวที่สามตัวที่สามแต่ถ้าจากสถิติที่เราเปิดมาใช่ไหม พอเราเปิดไปออกปุ๊บเนี่ยต้องเว้นระยะนานเลยนะงั้นเดี๋ยวเราเปิดรัวๆก่อนแล้วกันช่วงนี้ พี่คิดว่าอาจจะต้องเว้นระยะ ปุ๊บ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  โอเค ออกมาสองตัวละ ถือว่าใช้ได้นะพี่ว่าโอเคแล้วพี่พอใจแล้วตอนนี้ สำหรับพี่พอใจนะเพราะว่าพี่กะว่าไม่ได้ขายนะครับจะสะสมมันไว้เนาะ เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างหายากแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนแรกพี่ก็ลุ้นนะครับว่าผู้พัฒนาเขาจะเอากล่องเนี้ยออกวันไหน ถ้าเอาออกก่อนที่จำนวนมันน้อยกว่าเชฟเนี่ยพี่คิดว่าจะดีมากเลยเพราะว่าตัวละครมันไม่ค่อยเก่งเนาะ แล้วแต่หายากกว่าเชฟเนี่ยราคาน่าจะแพงขึ้นในอนาคตนะพี่ว่า ใครมีเก็บไว้ก่อนนะครับพี่ว่าทำกำไรได้นะอนาคต ใช้เป็นตัวแบบว่าหายากเนาะเป็นตัวแรเป็นตัวแบบว่าจำนวนมีน้อยกว่าเชฟนะแต่ฝีมือนี่เชฟดีกว่านะครับผมดีกว่าเยอะเลย แต่รับรองว่า จะเป็นตัวที่มีราคาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว rare item แล้ว ก็เหลือไม่ค่อยน่าจะเยอะแล้วนะ หรือเยอะเนี่ย ก็คิดว่าจะได้เกินร้อยหนึ่งนะครับ ยังไงดี โอเค นามิขอดวงหน่อยดิ นามิขอดวงหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดทียี่สิบกล่องสามกล่องสามสิบกล่องได้เหรอ โอเค อ๋อมันเปิดอย่างนี้ได้เหรอได้เราลองเปิดห้าสิบกล่องดูไหม ลองดูนะ เบิ้ลรัวนะ สอง สาม สี่ เอาไม่ได้ได้แค่สาม บุบบับบุบบับเลยโอ้โห โอ้โห ปุ๊บพับปุ๊บพับไม่มีเลย กระจุยกระจายทั่วแมป โอเคงั้นเราเปิดอย่างนี้เลยแล้วกันโอเคป่ะ เทียสามสิบเทียสามสิบป่ะ อ๋อนึกว่ามันเปิดเบิ้ลไม่ได้โอเคสวยมากขอถ่ายรูปไว้หน่อย <laughs> โอเคยิ่งออกเยอะก็ยิ่งเกลือเยอะ โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคลิปนี้มาเปิดให้น้องๆดูเนาะว่า มันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราเปิด หนึ่งพัน กล่องเนาะ โอเค ไม่ออกเลยน่าจะไม่ออกแล้วล่ะพี่ว่าเพราะว่ามันออกไปแล้วเนาะตัวที่สอง โอเคครับ โอเคไม่ได้แล้วเหรอทำไมอ่ะ โอเค ประมาณนี้เหลือเท่าไหร่นะ โอ้ยังมีให้เล่นอีกนะเฮ้ยไม่เยอะละไม่เยอะละน้องๆเหลือไม่เยอะละพี่บอกเลย ไม่มีเลยครับ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอเค เราไปลุยเลยนะรัวๆตอนนี้ เกลือ ถือว่าออกยากจัดเลยนะเป็นเป็นกล่องหนึ่งที่พี่ว่าออกยากมาก ออกยากมาก โอเคจะหมดละ ไป bye bye ครับ bye bye ละกล่องปีใหม่ เปิดเล่นจนหมดเลย หนึ่งพัน กล่อง โอเค ประมาณนี้เหลือกี่กล่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค น่าจะได้แค่นี้เนาะ กดทีละกล่องไปนะครับ ไปเลยกดรัวๆไปเลย ได้รัวๆได้รัวๆไม่ได้ mythic นะได้ตัว rare เนี่ยรัวๆก็ประมาณนี้ ถือว่า คุ้มไหมหรอ ไม่คุ้มหรอกถ้าถามพี่นะ แต่ ดีไหม ก็มาเปิดให้ดูนะครับนี่ได้เนาะของตัวเอง หนึ่งพันสิบแปด กล่องไม่ใช่สิ หนึ่งพัน เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสิบเจ็ด ใช่ไหมเพราะว่ามันมีตัวนี้เนาะมีตัว Speakerman ที่เป็นตัวเริ่มต้น หนึ่งพันสิบเจ็ด กล่อง ก็ได้อ่า mythic สองตัวนะครับสองตัว mythic แล้วก็ <laughs> ได้นี่ หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพันสิบหก ตัว โอ้โห สิบห้าดิใช่ไหมเออ เดี๋ยวเรามาคำนวณนะครับว่าไอตัวพวกนี้มันเปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่เนาะอย่างเนี้ยตัว Firework Cameraman เนี่ยมันสามสิบเก้าล้านใช่ไหมเราก็เอาสามสิบเก้าล้านห้าแสนใช่ไหมครับ มาบวกกับตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับ สี่หมื่นห้าเจ็ดพัน โอเคก็จะได้ประมาณ สามสิบเก้าล้านห้าแสนปะห้าแสนสี่หมื่น อันนี้ก็คือจำนวนทั้งหมดที่คนเปิดกล่องไปใช่ไหมมันมีจำนวนทั้งหมดจำนวนตามนี้ สามสิบเก้าล้านห้าแสนใช่ไหมครับ เราลองเอาหารกับไอตัว mythic ดู สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เนาะ จะได้ประมาณแปดร้อยหกสิบห้ากล่องเหรอ นั่นหมายความว่าทุกๆแปดร้อยกล่องจะออกหนึ่งตัวประมาณนี้บ้างอันนี้คร่าวๆนะครับไม่ใช่ว่า เป็นเป็นหลักสูตรอะไรเนาะก็เราคำนวณเอาเนาะก็คือ ออกออกยากเหมือนกันนะครับอย่างนี้เห็นไหมสามสิบเก้าล้านกล่องเลยนะมีคนเปิดไปที่ไม่ได้ mythic mythic ออกแค่สี่หมื่นกว่า ถือว่า ออกยากนะครับออกยากเราเปิดพันกล่องใช่ไหมเมื่อกี้มันเฉลี่ยแปดร้อยกล่องออกออกหนึ่งครั้งใช่ไหมเราเปิด พันกล่องออกสองก็ถ้าตามเฉลี่ยถือว่าคุ้มนะแต่ถ้าตามตามความรู้สึกคือไม่คุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนลงนี่เลย โหมด Endless ไปยังไงให้ถึงหนึ่งร้อยด่านหนึ่งร้อยโอเคไหมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา นี่การสอนว่า Endless เล่นยังไงให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยใช้อะไรใช้ยังไงสูตรไหนง่ายๆป่ะเดี๋ยวลุยกันคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย